สวัสดีครับ วันนี้ ไร่พออยู่นาพอเพียงนะครับ วันนี้ก็สวัสดีวันศุกร์ตอนเย็นนะครับ เย็นที่2 เมษายน 2564 นะครับ อยู่กันที่ ไร่พออยู่นาพอเพียง อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพของผักหวานป่านะครับปลูกปีที่แล้วนะครับ ผักหวานป่าปลูก ประมาณเดือนกรกฎาคม วันที่เท่าไหร่จำไม่ได้นะครับจะไปดูข้อมูลย้อนหลังอีกที ก็จะปลูกด้วยกันกับต้นไม้ป่านะครับ ชื่อว่าต้นไม้แดงนะครับ บางต้นก็ปลูกกับ แคนะครับแคบ้านแต่ต้นนี้ลองปลูกกับ ไม้แดงนะครับมันก็ ไปด้วยกันได้ดีนะครับ มันโตพร้อมๆกันเลย โตใกล้เคียงกันเลยนะครับโดยมีไม้แดงเป็นพี่เลี้ยงนะครับตามสูตรของปาดบุรีรัมย์นะครับ ที่เคยดูใน YouTube ของ พี่คำนึงเจริญสิริครับ แล้วก็เพื่อนๆในกลุ่ม บางท่านที่เขา มาเผยแผ่ให้ดูทางวิดีโอทาง YouTube นะครับ อันนี้ลองปลูกดูมันก็ได้ผลดีอยู่นะครับผักหวานป่า ปลูกด้วย เมล็ดนะครับปลูกด้วยราก เอา ซื้อแบบรากงอกมาเม็ดละประมาณ3 บาทแล้วก็ จิ้มลงในถุงเดียวกับ ไม้แดง ก็เกิดดีอยู่นะครับ ปลูกอยู่ในป่านะครับ นี่เริ่มปลูกป่าปีที่แล้วนะครับ มีกล้วยเป็นพี่เลี้ยง อันนี้คือป่านี้อายุ1 ปีครับ เดือนกรกฎาคมก็จะครบ1 ปี ครับอันนี้ต้นพยุง ก็ต้นมะขามป้อม ต้นสักนะครับ ต้นมะฮอกกานี ชิงชันนะครับ ขาดไม่ได้ก็ไม้ท้องถิ่นนะครับก็คือไม้มะค่า ส่วนฝั่งนู้นที่เห็นต้นสูงก็คือต้นยางนานะครับแล้วก็ต้นสักซึ่งปลูกเป็นรุ่นพี่นะครับปลูกมาแล้ว3 ปีนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสลง มาดูแลนะครับ มาเก็บภาพบรรยากาศ อยู่ที่ไร่พออยู่นาพอเพียงครับ อยู่ติดกับ แก้มลิงลำสโตนนะครับ บรรยากาศหน้าแล้งนะครับ ก่อนที่จะถึงสงกรานต์นะครับ ตอนนี้ ร้อนมาก แต่ก็ยังพอมาเห็นสีเขียวบ้างนะครับ นี่ครับปลูกต้นไม้ไว้เยอะๆ ปลูกไว้ ให้ร่มเย็นนะครับ เป็นร่มเงา เวลา ฝนตกมา มันก็จะ กักเก็บน้ำไว้ใต้ดินได้นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะ น้ำก็จะซึมไปตามรากไม้นะครับ จะไม่ไหลทิ้ง แล้วก็ไม่ระเหยไป ไม่ระเหยเร็ว มันก็จะคล้ายๆกับ เป็นการเติมน้ำลงใต้ดินนะครับ อันนี้เขาว่ามานะ นี่ก็ลองดู นี่ลองปลูกได้ปีหนึ่งนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ ไม่ได้ดูแลอะไรเป็นพิเศษนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ปล่อยให้เติบโตเองตามธรรมชาติครับ ดูแลแค่เรื่องของน้ำ สูบน้ำใส่ บ้างนะครับ แต่ไม่บ่อยประมาณ เดือนสองเดือน ก็มาสูบครั้งหนึ่ง เพื่อให้เขาได้เติบโต สักปีสองปีแล้วก็ปล่อยให้เขา ได้นะครับ อันนี้ก็คือถ้าไม่สูบก็ไม่ตายแล้วครับเนี่ยเพราะมันโตแล้ว นี่ครับผักหวานป่า ที่ปลูกกับต้นแค ปลูกเหมือนกันครับพร้อมกับต้นเมื่อกี้นะครับ ต้นที่เป็น พี่เลี้ยงที่เป็นไม้แดง อันนี้พี่เลี้ยงจะตายแล้วครับ แต่ผักหวานป่ายังอยู่ นะครับ ยังไม่ได้เก็บนะครับยังไม่ได้เก็บใบมากินนะครับ ปีนี้ปล่อยก่อน ปีหน้าเราจะเริ่มเก็บได้นะครับ ปลูก100 ต้นอาจจะรอดสัก10 ต้น20 ต้นนะครับ ไม่ 100% นะครับ ก็คือเราก็ทำตามที่เขาสอนมาอีกทีหนึ่ง นี่ครับต้นมะฮอกกานีที่ปลูกใกล้ต้นพยุงนะครับเนี่ย มะฮอกกานีโตดีนะครับมะฮอกกานี ใครที่ อยากได้ร่มเงาเร็วๆก็พยุงกับมะฮอกกานี สุดยอดครับสูงเร็วมาก อันนี้น่าจะเป็นชิงชันนะ อันนี้คือไม้ได้มาฟรีครับได้มาจาก ทางศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้จังหวัดสระแก้ว แล้วก็ซื้อของตัวเองด้วยนะครับ ได้มา200 ต้น เราก็ซื้อเพิ่มอีก200 ต้นปีที่แล้ว นี่ครับผักหวานป่า ปีเดียวครับ กล้วยก็ไม่ให้โตเท่าไหร่ครับ มีให้ได้กินบ้างอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ ไม่เยอะ เดี๋ยว ตรงนี้ได้สูบน้ำออกไปแล้วครับ พรุ่งนี้ก็จะมาขุดสระนะครับขุดสระ ประมาณ ขุดเพิ่มอีกนะครับขุดเพิ่มอีก ให้กว้างอีก2เมตร บริเวณนี้เป็นถนนประมาณ8เมตรนะครับเราจะเอาถนนออก2เมตร เพื่อจะขุดให้ลึก8เมตรนะครับ เพื่อจะทำแหล่งเก็บน้ำให้มันกว้างขึ้น แล้วก็เอาดินไปทำกระท่อมนะครับฝั่งนู้น นี่ครับ ปลูกมาปีที่แล้ว ประมาณ 2-3 ไร่นะครับผมไม่ได้วัดดู เนื้อที่ บรรยากาศก็ประมาณนี้ โอเคครับเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก ช่วงเย็น สำหรับวันนี้ก็ไร่พออยู่นาพอเพียงก็มีประมาณนี้ สวัสดีครับ